สรุปข่าวประจำช่วงเย็นในวันนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างเรามาดูกันนะครับ รายการต่อไปนี้เป็นเพียงการนำเสนอในเรื่องของข้อมูลข่าวสาร ไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำชักชวน หรือว่ารับระดมทุนแต่อย่างใด การเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ใด ๆ ในคลิปข่าวนี้นะครับจะเป็นไปตามความพึงพอใจของพี่ๆนักลงทุนนะนักลงทุนจะต้องทำการศึกษาในเรื่องของรายละเอียดความเสี่ยงให้ดีทุกครั้งก่อนทำการลงทุนเลยครับ
สนับสนุนโดย Forex for You ครับ ชวนเพื่อนเข้ามาเทรดกับเราในวันนี้ รับโบนัสฟรีทันทีมากมายตามภาพนี้เลยนะครับ 1 คนรับ 50 เหรียญ 10 คนรับ 500 เหรียญ XM ครับ เปิดบัญชีวันนี้รับฟรีทันทีนะครับนักลงทุนโดยที่ยังไม่ต้องฝากเงิน เฉพาะลูกค้าใหม่เท่านั้นนะ และอย่าลืมว่า XM นั้นยังมี PROMOTION ประจำเดือนอีกด้วย Eightcap นะครับเปิดให้บริการมากว่า 13 ปีแล้วตอนนี้ Eightcap เองก็มีฟีเจอร์ใหม่สุดล้ำ AI Economic Calendar ปฏิทินเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยระบบ AI นะครับตัวอย่างฟังก์ชันเด่นๆ ก็คือ สามารถแจ้งผลกระทบของข่าวที่มีต่อตลาดได้ด้วยนะ และ Eightcap เองยังมีจุดเด่นก็คือค่า spread ทองคำที่ต่ำที่สุดเฉลี่ยเพียง 12 จุดเท่านั้น สายเทรดทองอย่าพลาดนะครับ และถ้าหากว่านักลงทุนอยากจะสนับสนุนผมนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาเป็นสมาชิกในห้องซิกของกระผมได้ ผมพร้อมที่จะดูแลนักลงทุนนะครับตลอดทั้งวันเลย และนี่ก็คือประวัติการเทรดประจำเดือนมกราคมนะครับ
IMF เตือนระบบการเงินเสี่ยงสั่นคลอนมากกว่าเดิม วอนทุกฝ่ายให้ระมัดระวังครับสำนักข่าว InfoQuest นะครับมีการแปลและก็เรียบเรียงมาว่านางคริสตาลินาจอร์จิวากรรมการผู้จัดการกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า IMF เตือนว่าความเสี่ยงต่อความมั่นคงทางการเงินได้ปรับตัวเพิ่มขึ้น พร้อมกับเรียกร้องให้ทุกฝ่ายระมัดระวังโดยปีนี้จะเป็นปีที่ท้าทายอีกปีหนึ่ง อันเป็นผลจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 สงครามยูเครน และก็การขึ้นอัตราดอกเบี้ยครับ นางคริสตาลีนาเปิดเผยในการประชุม China Development Forum ว่าแม้ว่าปี 2567 จะมีแนวโน้มที่ดีขึ้น แต่เศรษฐกิจโลกก็ไม่น่าจะโตถึง 3.8% ซึ่งเป็นค่าเฉลี่ยของปีที่ผ่านๆมา ขณะที่ภาพรวมก็ยังมีแนวโน้มอ่อนแอ ทางด้านของนางคริสตาลีนานะครับก็มองว่าเหล่าผู้กำหนดนโยบายในการ พัฒนานะครับสำหรับประเทศต่างๆ ก็ได้ตอบรับกับความเสี่ยงต่อความไม่มั่นคงทางการเงินได้อย่างเด็ดขาดหลังธนาคารบางแห่งล้มละลาย ซึ่งผ่อนคลายความเครียดของตลาดได้ในระดับหนึ่ง แต่ก็ยังจำเป็นที่จะต้องเฝ้าระวังกันอย่างต่อเนื่องครับ นางคริสตาลินากล่าวต่อไปอีกว่า เราจะติดตามสถานการณ์ต่อไปอย่างใกล้ชิด และก็กำลังประเมินผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นต่อแนวโน้มเศรษฐกิจโลก และความมั่นคงในระบบการเงิน โดยแสดงความกังวลเป็นพิเศษต่อประเทศกลุ่มเสี่ยง และก็ประเทศที่มีรายได้น้อยแต่ว่าหนี้เยอะครับ